เฮ็ดดีมันก็ดีกับเฮาเนาะเนอะบ่ถือพุ่นว่าก็ว่าว่า เออดูกินไปนะ
แต่ละคนตอนไหนกินอ่ะ
อันนี้เขาจะกินไปไหนมันจะมาต้มน้ำล่างเนอะเลยคุณกินหมดเลยบ่มีนะเลยอันนี้
อ๋อ อ๋อ
กินมันกินบ่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อกิน
บัดนี้มาเลยคุณกินคุณเลยนี่
ข้าไก่นะพี่น้อง
เออเป็นอย่างนั้นนะ บ่แม่นว่าเออบ่มีหยังเออคือว่า บัดเถื่อเอาเมืองโหดเฮาฮือเลยลุงเมียเขาท่าว่าเจ้าไปที่เขาเป็นยังไงว่าบ่ฮู้อันนั้นแต่มัน
สบายดีทานผู้ส้มที่เคารพครูคิวสิพาพ่อแม่พี่น้องไป ไปแอวไปส้มพี่น้องเนาะไปส้มเบิงอ่าบรรยากาศในงานของไอ้น้องชนเผ่าม้งเนาะอยู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้อง พอดี มื้อวานนี้ได้รับข่าวเนาะได้รับคำเชิญจากอ่า ลูกเขยกับลูกสาวของยายไทยหรือว่าแม่เฒ่าไทยคนขยันนี่แหละเพิ่นมาบอกนะเพิ่นมาบอกฮอดกระเฮือนไปแหละเพิ่นมาบอกว่า มื้อนี้ประมาณแปดโมงแล้ว อยากให้พวกเราไปแสดงความยินดีคือ ลูกชายเพิ่นคือ ท้าวปอลี่อะนะพี่น้องลูกลูกชายเพิ่นมีคนเดียวหั่นแหละลูกชายแม่เฒ่าไทยเพิ่นสิเอาเมียเออเพิ่นสิเอาเมียแล้วสิสร้างครอบสร้างครัวแล้วนะก็เลยมา มาบอกมาฮอดพวกเราพวกเราก็ สิได้ไปแสดงความยินดีแล้วก็พร้อมกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานว่าเขาเจ้าจัดงานกันจังใดคืองานแต่งนะพี่น้องเนาะคันสิว่าไปคืองานแต่งหรือว่างานเอาไผมาเฮือน ของชนเผ่าม้งอ่าอยู่แถวๆชนบทนี่แหละว่าจะเป็นจังใดเนาะ ครูคิวก็แต่ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อมีหมูเป็นคนม้งก็มีหลายอยู่แต่ว่าเวลากินแก้วกินดองก็บ่ค่อยจะได้ไปร่วมหั้นนะ เทื่อนี้น่าจะแม่นเทื่อทำอิฐครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ไปร่วมงานดองของไอ้น้องชนเผ่าม้ง ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าแล้วหมดแล้วหรือบ่หรือว่าเป็นจังใดเพราะว่าเขาเจ้ามาบอกว่าไปตั้งแต่แปดโมงเช้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันฮอดสิบโมงแล้วพี่น้องเนาะสิบโมงเช้าแล้ว อัน บ่ทันไปคาเวียกเนาะต้องขอโทษอีหลีบ่ทันไปคาเวียก ก็เอาละพี่น้องไปเบิ่งนำกันไปแสดงความยินดีเนาะอ่าส่วนพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนนี่แหละไปแสดงความยินดีกับเพิ่น ก็บ่ฮู้ว่าบรรยากาศจะเป็นจังใดหรือว่าเพิ่นเลิกลาหมดแล้วฮู้ก็บ่จักพี่น้องเนาะเฮาสิลองไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปๆพี่น้อง ไปเบิ่งไปพบกันอยู่เฮือนแม่เฒ่าไทยหมดเลย พวกเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเพิ่นแต่งตัวจังใดพี่น้องเนาะก็แบบธรรมดาซื่อๆครูคิวก็ได้เนาะนุ่งนุ่งสูงจังซี่แล้วก็นุ่งเสื้อจังซี่
ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจะได้
เห็นชาวบ้านเพิ่นไปไล่อยู่ตั้งแต่ตอนตอนเช้าตอนแปดโมงเก้าโมงอะนะชาวบ้านเพิ่นก็ใส่ชุดธรรมดาจังซี่ไปซื่อเนาะเฮาบ่ฮู้ว่า
เพิ่นจะเอาไปเอาไป
เขาเจ้า จัดงานกันจังใดแล้วก็
เอาไปจิตท่านเพิ่นบ่ทันแล้วบ่จักแล้วเด้อ
คิดว่าเขาเจ้าสู่ขวัญน่าจะแล้วแล้วพี่น้องเฮามา สายเกินไป แต่ก็ไปเบิ่งเนาะว่าพิธีเพิ่นเป็นจังใดเอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง โอ้พี่น้องคือคือประมาณนี้เนาะเพิ่นเพิ่นน่าจะสู่ขวัญแล้วแหละ <laughs> เออเออสบายดีสบายดี <laughs> โอ้แล้วไปแล้วสู่ขวัญแล้วแล้วสู่ขวัญเออสบายดีไหมครับสบายดี
สบายดีเออบุมา
อัน สู่สู่ขวัญแล้วแหละ
เออได้เคยแล้วมากินข้าวไปกินข้าว
โอเคโอเคโอเคโอ้สบายดี
กินข้าวอยู่เฮือน
ส
บายดีไหมครับ
เออสบายดี
เอออ๋อบรรยากาศคักนะไม่ได้ครับเนาะ
เขาอันสู่ขวัญแล้วล่ะติ
เออเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
สู่ขวัญแล้วแล้ว
ไปเฮือนลูกยังกินข้าวเฮือน
อ๋อ
กินข้าวเลี้ยวเราก็จะกลับไปห้าเมตรพอ
เมียคนทางไหน
ลุงบักเขาอันแบบอะไรอะไรละโจนไป
ไปพาพาลูกไปเบิ้งลูกไผ่ได้ไหม
ไปมา
เออให้น้องโอ้สบายดี เอ้ยบ่ได้เห็นพิธีทำ <laughs> เอาเอาพอกินเลยกินเลยเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ไม่เท่าเลยเขาลายเนาะ
มึงจะไปคุยกับจุดที่ยิงเนี่ยใช่เอาเนอะอยู่ในอย่ามาดูกันเรียกว่าก็เราดูกันจะหนีได้
เออโอ้บรรยากาศอบอุ่นเนาะพี่น้องว้าวคักใจเอ้ามันเป็นหินข้องว่าตรงไหนกินอ่ะ
กินกินมาแล้วก็
เอออ่ะขอบใจอะไรขอบใจอะไรเออบ่ลูกลูกบ่กินมั้
กินอ่ะ
บ่บ่ลูกบ่กินขอบใจอะไรอะไรขอบใจอะไรบ่บ่
บ่กิน
ลูกเอาบ่ได้ เอ้าปลี่เมียคนทางไหน
คุณคุณบ้านเก่ามาแล้ว
บ้านบ้านเก่า
เออบ้านเก่าที่ว่ามันคือมัน
อ๋อ
แล้วทางนี้มันคือมีไรพูดเลยเนี่ยอันที่มาเป็นคนยุคพี่นั่นน่ะนี่มันมันเอ้ยมันมันเอ้ยมัน
อ๋อ
ลูกอันลูกลงบีอันลูกอันมันลูกไปลงบีพวกนี้ก็แม่นนะอันลูกอันเนี่ยเมียเมียป้อนน่ะเมียป้อนผู้อันป้อนตายอยู่จีนอยู่ไปจีนปุ่นน่ะมันมันมันไอ้มันเป็นน้องมันน่ะ
อ๋อ
ป้อนตายอยู่พวกจีนอยู่ปุ่นน่ะอันตายอยู่ปุ่นน่ะ
อ๋ออ๋อ
นั่นมัน
ขอบใจอะไร
นั่นเป็นน้อง
อ่า
อ่า
พี่น่ารู้ว่ามาฉลาดแล้วเหรอเมื่อไหร่ที่นี่
อันไหนอึดเป็นลูกมาเนาะ ลูกเขาอันผู้อันเตี้ยอยู่ในสมองมันน่ะ
โดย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 แม่ แต่กี่บ่ทันมาเด้
ไอ้คนนี้
เออวันที่มาแต่เมื่อกี้แล้วมามาแต่ตอนเช้าแล้วก็ท่านเออเบียร์คน
เออเออ เป็นยัง
ถ้าคุณมา
มูรู้เท่าหรอ มูรู้เท่าหรอ ไม่ปลดต่อเออมอต่อมามอต่ออีนี่อต่ออต่อเนี่ย
อ่า
นั่นนั่นเอาไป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  เอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวลุงไปไปไป ไปเอาเลยก็เข้า
<laughs>
กินไปกินเอาต้มน้ำล้างไปกินกินลมกัน
เอ
ก็ไปว่าส้มพันโปรเนี่ยว่า
อ อืม
แม่นบ่มี
เอาบ่เท้าเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ ฮะโอ้บ่เท้าเอาเบียร์เนาะ
อันนี้มัน
เอาป่ะ ฮะ
เออมันล่าล่าอันลูกนี่
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ อ่าโอ้กินน้ำเคี้ยวได้เฮา <laughs> อ่า
เฮ้ยไปเลย
อืม
เนาะอันมัดแข้งเลยที่
ได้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 คุณอยู่ว่าก็ต้องเอาไฟมา
มัดแข้งแล้ว
นี่กูว่านี่กูว่า บัดเธอเขาเมืองหัวเท่าหือเลยลุงเมียเขาท่าว่าเจ้าไปที่เขาเป็นยังไงวะบ่ฮู้อันนั้นแต่มันบ่มันขึ้นกับเขา ขึ้นกับเขา
เจ้าเจ้ามาซื้อไอ้มัดเออ
เดี๋ยวก็นี่มึงขี้นะนี่ขี้ลวก
<laughs>
เดี๋ยวก็เลยเลยขี้นะนี่ขี้ไต่กับปอนะ ไม่จมเราใช้นะ คือว่าอยู่ลูกชายเนี่ยว่าทำปักคือปักหมดทำปักก็บ่เป็นยังไงเอาบ่นั่นน่ะแม่น่ะเนอะ
ไม่โออ่ะ อ่ามาเลยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
แต่มาชูที่มัน ช่วยไม่ชอบ นักมือเจ ชอบหัวดีจาได้หรือว่าไม่
ฮะ อันนี้เป็นร้านไทยได้เนาะ เอาไทยเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อฮักกันเด้อ บ่ต้องคิดบ่ต้องเสียกัน
เออดีแล้ว
อ่ะบ่มีโอให้เนาะ
เดียวแค่เราไม่ทำแค่
ฮะมาฮักแพงกันเด้อ
เออฮักแพงเด้อ
rồi bây giờ gì
ทีนี้นะถูกบกเอานะ
Ở trên nó cái tô nào nó tô
อันนี้กินกินละติ อันนี้อันนี้มันรอบเฮาเนาะ
เออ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 ดูกินไปนะ
แบบแบบ อันนี้แบบแบบ
แต่ละคนตอนไหนกินอ่ะ
อันนี้เขาจะกินไปไหนมันจะมาต้มน้ำล่างเนอะเลยคุณกินมดเลยบ่มีนะเลยอันนี้กิน
อ๋อ อ๋อ
กินมันกินบนน้อง
เด้อพี่น้องเด้อกิน
วันนี้มาเลยคุณกินคุณเลยนี่
ข้าไก่นะพี่น้อง
เออเป็นอย่างนั้นนะ บ่แม่นว่าเออมันมีหยังเออคุณว่าคุณ
ใจหน่อยจัง
เด้อไม่เท้าเด้อ
เลยบ้ากินแล้วนะคุณกินเลยนี่
ไม่เท้า
ต้มน้ำล่างเลยมันมีแหละจะเป็น
เด้อ
เนี่ยเป็นอย่างนี้แน่นะ
ขนาดเราไม่ถูกปลาเขากินเด้อบุที่เจ้าเนอะ
บุมีอย่างเลยอันนั้นเลยนะ มามาคนได้
ขอบใจหลายแม่เฒ่าขอบใจหลาย
เออขอบใจหลายเด้อเฒ่าเด้อ
เนี่ย
มาคือว่าเพื่อมามา
สมมติว่ามาเกินได้มันกินได้ก็กินไปแต่นั้นแหละสมมติว่าหมดแล้วเนี่ย
มีเวียอยู่ ก็บ่ได้มาไม่เท่า
กินไปเลยเนาะ มาเติมน้ำลังแน่แน่
เขากินเนอะไม่เท่าที่เจ้า
เป็นอย่างนี้เลยนะบ่มีหยังเลยกินไปไหนนะ
กินอ่ะ
นี่นะ
เขา
จะไหลเนาะ
เขาเขาอิ่มมาแล้วเต้
นั่น นั่นนั่นนั่นนี่มันเดิมเนาะ
อ๋อ คุณว่าอิ่มมาแล้วว่าท่านพี่น้องแต่ละคนต้องได้กิน
อีกข้องเนาะ กันเอามีเงินไปเช่าเดี๋ยวนี้ขั้นสำคัญเดี๋ยวนี้มันมีก็ไปข้อนำเขา นะ คือลูกลูกชายเขาเนี่ยเอาลูกผู้อันผู้น้องผู้น้องเนี่ยเอาเมียผู้ว่าจะมาอื่นบอกอยู่ ก็เป็นก็ไม่ผู้อยู่ นี่จะเป็นเดือนบุเรียผู้นั้นเป็นยังไรคน เออต้องมีมือหนึ่งจบนะ
ก็ใช้มองให้พอเราก็อีมองอ่ะนึง เดียจีจอเดียเดียเราก็อีมองมาเนี่ยจีบ้าไอ้เฟมองนึง
แม่นแหละ
ที่ว่ามันต้องบกสักชื่อเนี่ยมันกูฮู้จักเลยเนาะเนอะ
แม่นแหละ
บัดนี้บ่ว่าเออคุณบ่ฮู้แล้วจีไปเว้านี่นี่นะมันก็บ่แม่นแน่โอ้มันคุณบ่ฮู้แน่เออเออแม่นโอ้
แม่นเนาะเนาะบอกกัน บอกกันเนาะเนาะเออเออบ่ฮู้ก็บอกกันเนาะ
แล้วอาจงมานี่เฮาอยู่บ้านเดียวแต่ๆเป็นในบ้านผู้เดียวบัดนี้ที่เขาเขาบ่ฮู้อันนั้นมันคือกับเฮาเนาะโยบ่ไปห้าบ่ไปเอี่ยวเพิ่นสิฮู้เนาะนะเป็นนี่แหละนะ
แม่นละ
คือว่าคือบ้านตู้กันบ้านกระทั่งคือ
โอ้ย อบอุ่นแบบพี่น้องพี่น้องเนาะอบอุ่นแบบอ่า นี่นะพี่น้อง เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะมาให้ความอบอุ่นพี่น้องเนาะแบบเบาๆก็บ่ได้หรูหราหยังแต่ว่ามีความสุขพี่น้อง มีความสุข เด้อไปเฒ่าผู้ลูกหลานกลับมาได้
เออดูมีเวลากับกับ
เอ่อ
บอกเขาจะมาเศร้าๆแล้วตัวผู้ทาเราก็มาท่าเราก็บ่เป็นหยังเด้อ
เอ่อแม่นแหละ อันแม่เฒ่าก็ไปบอกแต่เมื่อวานนี้ขอบใจหลายแม่เฒ่า
เออบ่เป็นหยัง
อืม
ที่
ก็ว่า
อันไปบอกอะนะพวกลูกหลานก็ว่าสิมาแต่
อืม
ร้านก็สิมา
เช้าแล้วหากบ่ทัน
อืมตัวบ่ทาเราก็บ่จะ
ก็ ตั้งใจว่าจะมาแต่เช้าอยู่แต่ว่ามีเวียกหน่อยหนึ่ง
อืม
อ่า
ตั้งใจเราไม่เท่ากับว่ามาตรงเสานี้
เฮ้ย ลูกหลานดีใจนำเด้อได้ได้
อืม
ดีใจนำได้ลูกไผแล้ว
ลูกไผ่มาอยู่เรือนแล้วเด้อ
เออได้ได้เจ้าได้อืม
ลูกไผอยู่เรือนแล้วก็ เออเปลี่ยนตีนเปลี่ยนมือแม่แหน่หน่อยหนึ่ง
จูลูกก็มาช่วยไม่เท่าให้เฮือนได้ให้ไม่เท่าอยู่เดี๋ยวนี้มันลูกชายก็เอาเมียได้ก็ว่าไม่เท่า
เออ เออดีใจนำดีใจนำ
เออดีใจนำแล้ว
เท่าเราจบได้ว่าเออเท่าเท่าแก่แล้ว
ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องงานดองเขาเจ้าเออแบบอ่าเบาๆแบบอบอุ่นคือจังอบอุ่นครอบครัวพี่น้องบ้านเดียวกันจังซี่นะพี่น้องเนาะก็มันก็บ่ได้หรูหราอิหยังแต่ว่ามันค่อนข้างที่มีความสุขเนาะแต่ละคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ พวกเราก็ได้มาแสดงความดีใจนำลูกชายลูกไผ่เพิ่นเนาะนำแม่เฒ่าไทยนี่แหละนะก็ สิฟ้าวออกไปเวียกก่อนพี่น้องเนาะมาแสดงความดีใจเพราะว่าเขาเจ้าอยู่เขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์เนาะอ่าคือครูคิวบ่กินเบียร์นะพี่น้องเนาะ ก็เลยอืมจะได้ขอเพิ่นกลับก่อนนี่แหละพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะพี่น้องงานดองของอ่าลูกชายแม่เฒ่าไทย <laughs> โอเคพี่น้องเราพบกันเนาะขอให้หมดสุขสุขคนจงมีแต่ความสุขนี่แหละพี่น้องเราพบกันสบายดี
สบายดี